ค่ะ part สุดท้ายของ part conversations หรือว่า part บทสนทนานะคะ จะอยู่ในข้อ 68 ถึงข้อ 70 ค่ะ
Questions 68 to 70 refer to the following conversation and radio program. Liz, Mr. Patrick Farmer will appear on Afternoon Talk, won't he?
Yes, but after he received the Top Master Chef Award yesterday evening, he agreed to give an interview about that on Morning News.
Will that affect the content in the afternoon?
Not too much. The program host has heard about this, so she'll be asking him about his life story and cooking tips instead.
Number 68. Who most likely is Patrick Farmer?
ข้อ 68 ค่ะ ถามว่า
Who most likely is Patrick Farmer?
อันนี้ก็คือเราจะต้องฟังเลยนะคะว่าส่วนไหนที่มันเกี่ยวกับ Patrick Farmer คือชื่อบอกค่อนข้างชัดเจนนะ ตอนที่เขาพูดถึงชื่อนี้ขึ้นมาเราก็อาจจะต้องตั้งใจฟังกว่าส่วนอื่นๆหน่อยนะคะ ข้อ A ค่ะเป็น a food critic critic criticize นะคะ แปลว่าวิจารณ์ ส่วน critic ก็คือเป็นนักวิจารณ์นะคะ food critic ก็เป็นนักวิจารณ์อาหารค่ะ ข้อ B ค่ะ a radio host เป็นพิธีกรรายการวิทยุค่ะ ข้อ C ค่ะ เป็น a chef เป็นพ่อครัว เป็นเชฟนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อ D ค่ะ a columnist ก็เป็นนักเขียนบทความนะคะ ทีนี้เนี่ยคำตอบนะคะ มันก็ดูในบทสนทนาตรงนี้กันก่อนเนาะว่า Liz Mr. Patrick Farmer will appear on Afternoon Talk, won't he? ผู้ชายนะคะถามเรียกผู้หญิงก่อนว่า Liz นะคะ แล้วก็บอกว่า Patrick Farmer นี่ก็คือคนที่เราจะต้องตอบคำถามนั่นเองเนาะ will appear นะคะ จะปรากฏตัวนะคะ on Afternoon Talk ใช่ไหม จะมาในรายการ Afternoon Talk ใช่ไหมนะคะ ซึ่งผู้หญิงก็เลยบอกว่าใช่นะคะ Yes, but after he received the Top Master Chef Awards yesterday ใช่นะคะ แต่หลังจากที่ he ในที่นี้ก็คือหมายถึงตัวคุณ Patrick Farmer นั่นเองนะคะ receive คือได้รับค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ Top Master Chef Award นะคะ ได้รับรางวัล Top Master Chef ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ he agreed to give an interview เขาก็ตกลงนะคะที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับ about that that นี่ก็คือหมายถึงว่าเกี่ยวกับการได้รับรางวัลนะคะ เกี่ยวกับตัวนี้นี่เกี่ยวกับรางวัลที่ Morning News นะคะ แล้วก็ผู้ชายก็บอกว่า will that affect the content in the afternoon บอกว่าแล้วมันจะกระทบ affect นะคะ ก็คือกระทบแล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรกับ content หรือว่าเนื้อหาของตอนบ่ายหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกที่เขาถามก็คือเป็น afternoon talk นะคะ แต่ว่าผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวคุณ Patrick Farmer เนี่ยจะมาตอนเช้าก่อน Liz นะคะ หรือว่าผู้หญิงก็เลยบอกว่า not too much ก็ไม่น่าจะเยอะมากนะ The program host has heard about this, so she will be asking him about his life story and cooking tips instead. เพราะว่าคนที่จัดรายการนะคะ program host ก็คือพิธีกรนั่นเอง หรือว่าผู้จัดรายการนะคะ has heard about it รู้ว่าตัวคุณ Patrick Farmer เนี่ย has heard about this ก็คือหมายถึงว่าคุณ Patrick Farmer เนี่ยจะไป afternoon talk นะคะ ตัวผู้พิธีกรเนี่ยก็เลยน่าจะถามเขาเกี่ยวกับความเป็นมานะคะ his life story ในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิต แล้วก็เคล็ดลับในการทำอาหารนะคะ cooking tips ก็คือจะเปลี่ยนเรื่องไปจะไม่ได้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับตัวรางวัลเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้เห็นรู้เลยว่าเขาเป็นใครนะคะ จากรางวัลที่เขาได้รับเนาะก็คือเป็นรางวัล Top Master Chef Award นะคะ ก็ดังนั้นแล้วเขาน่าจะเป็นเชฟนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ตรงนะคะ ไม่เกี่ยวข้องก็ 68 ค่ะ ตอบ C ค่ะ ข้อ 69 ค่ะ
Number 69. What does the woman mean when she says, "not too much"?
ข้อ 69 ถามว่า What does the woman mean นะคะ when she says not too much? ผู้หญิงเนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะ ตอนที่เธอบอกว่า not too much ก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งข้อ A นะคะ The content will not be a duplicate keyword ที่เราจะต้องจับให้ได้นะคะ ก่อนหน้าที่เราจะฟังนะคะก็คือคำว่า content ค่ะ แล้วก็ not นะคะ duplicate เนื้อหานะคะ content คือเนื้อหาเนาะ duplicate คือซ้ำซ้อนค่ะ เนื้อหามันจะ not นะคะ ไม่ซ้ำซ้อน ข้อ B ค่ะ The interview will not be long enough keyword ก็คือ interview ค่ะ แล้วก็ not long enough ไม่ยาวพอนะคะ การสัมภาษณ์เนี่ยมันจะความยาวไม่พอนะคะ ไม่ยาวพอนะ ข้อ C ค่ะ The ceremony will not be interesting บอกว่าพิธีการนะคะ keyword คือ ceremony ค่ะ not นะคะ interesting พิธีการเนี่ยมันไม่น่าสนใจค่ะ ข้อ D ค่ะ The guest will not accept the invitation แขกนะคะ keyword คือ guest ค่ะ แล้วก็ not accept แล้วก็ invitation แขกนะคะจะไม่รับนะคะ ไม่ตอบรับคำเชิญนะคะ หรือว่าบัตรเชิญนั่นเอง ทีนี้จากในเนื้อเรื่องที่พูดถึงนะคะ ส่วนนี้มันคือเขาพูดว่า not too much เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ not too much ทีเนี้ยก่อนหน้าเนี่ยผู้ชายเขาถามก่อนที่จะตอบคำนี้เนี่ยผู้ชายถามว่า Will that affect the content in the afternoon? บอกว่าการที่ Mr. Patrick Farmer เนี่ยจะไปออก Morning News นะคะ จากที่อธิบายไปแล้วเนาะ มันจะกระทบกับเนื้อหาในช่วงบ่ายหรือเปล่า ช่วงบ่ายก็คือที่จะต้องไป afternoon talk นะคะ ผู้หญิงก็เลยบอก not too much หมายความว่าน่าจะไม่กระทบมาก แล้วก็มีส่วนที่ตามมาที่บอก เพราะว่าบอกว่าตัวที่เป็นพิธีกรเนี่ยเขาก็จะหลีกเลี่ยงไปถามเรื่องอื่นเอา จะเปลี่ยนไปถามเรื่องเกี่ยวกับชีวิต ชีวประวัติ เกี่ยวกับเคล็ดลับการทำอาหารนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือเขาเนี่ย not too much นี่คือหมายถึงว่าการ affect หรือว่าการกระทบกับคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เขาพูดถึงในการที่จะไปออกช่วงเช้าด้วยมันจะกระทบช่วงบ่ายมากไหมนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะคะของข้อนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นข้อ A ก็คือคอนเทนต์เนี่ยมันน่าจะไม่ซ้ำซ้อนกันมาก เพราะว่าพิธีกรเนี่ยเขาก็จะเลี่ยงนะคะไปถามเรื่องอื่นด้วย ส่วนข้อ B เนี่ยก็ไม่ได้กล่าวถึงในเนื้อเรื่องนะคะ ข้อ C เนี่ยยิ่งไม่เกี่ยวเพราะว่าอันนี้เป็นการพูดถึงพิธีการ ซึ่งสิ่งที่ผู้ชายกับผู้หญิงเขาพูดกันนี่คือการพูดถึงการมาออกรายการเนาะไม่ใช่พิธีการในการรับรางวัลนะคะ แล้วก็ข้อ D ก็ไม่ได้พูดถึงเหมือนกันค่ะ 69 ตอบข้อ A ค่ะ ต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะคะของ part นี้ข้อ 70 ค่ะ
Number 70. Look at the graphic. Which program will be covering Patrick Farmer's award?
ก็เขาให้ดู look at the graphic ก่อนนะคะ แล้วก็ถามว่า which program will be covering Patrick's Farmers Award ทีเนี้ยตรงนี้นะคะก็คือเจาะจงไปที่การพูดถึงนะคะ การกล่าวถึงรางวัลนะคะของ Patrick Farmer นะคะที่ได้รับรางวัลตัวที่เป็นรางวัล Top Master Chef นะคะมา ทีนี้เนี่ยก็จะมี Morning News ค่ะ Cooking Tips Midday News แล้วก็ Afternoon Talk ส่วนที่เขากล่าวถึงในเนื้อเรื่องอย่างชัดเจนนะคะก็คือตัวที่เป็น Morning News นะคะ แล้วก็ชื่อรายการนะคะ Afternoon Talk สนทนายามบ่าย ส่วน Cooking Tips เนี่ยจริงๆมันจะเป็นหัวข้อที่เขาคุยกันนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนอ่ะชื่อรายการที่เขาพูดถึงนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะเป็น Afternoon Talk อ่ะตรงนี้แล้วก็มี an interview about that on Morning News ค่ะ ก็เขาจะมีให้สัมภาษณ์นะคะที่ Morning News นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยรายการเนี่ยชื่อรายการเนี่ยปรากฏอยู่ชัดเจน 2 อันนะคะ ก็คือเป็น Afternoon Talk แล้วก็ Morning News ส่วน Cooking Tips เนี่ย อันนี้ก็คือเขาพูดถึงว่าหัวข้อที่จะมาคุยกันนะคะ ในรายการก็จะมีอยู่ 2 เรื่องคือ His Life Story กับ Cooking Tips นะ ดังนั้นแล้วนะคะ รางวัลที่ได้กล่าวถึงก็คือรางวัล Top Chef Top Master Chef เนี่ยจะถูกพูดถึงนะคะในรายการ Morning News ค่ะ เพราะว่าในข้อที่แล้วเนี่ยเราก็พูดไปแล้วว่าของรอบบ่ายเนี่ยก็เลยจะมีการเลี่ยงไปพูดสนทนากันในหัวข้ออื่นนะคะ Midday News นี้ไม่ได้กล่าวถึงในเรื่องเลยตัดออกไปนะคะ Cooking Tips ก็ไม่ได้พูดว่าจะไปออกรายการนี้ แต่เป็นหัวข้อที่จะไปคุยกันนะคะ ข้อ 70 ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ Morning News เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ